สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการใช้งาน Flash นะครับ ในการเขียน Action Script ทำเกมระบายสีแบบนี้นะครับ ก็อธิบายการทำงานของโปรแกรมนี้ก่อนนะครับ ก็คือ มันจะมีเครื่องมือก็คือพู่กันนะครับ ไปจุ่มสีนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในพื้นที่ที่เราเตรียมไว้นะครับ จะมีทั้งส่วนที่เป็น character ก็คือตัวละคร กับส่วนที่เป็นฉากพื้นหลังนะครับทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่า โปรแกรมที่เราจะต้องใช้นะครับ มีอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างนะครับ โปรแกรมแรกก็คือโปรแกรม Flash นะครับโปรแกรม Flash เป็นโปรแกรมหลักเลยนะครับ ที่เราจะใช้เขียน Action Script ในงานนี้นะครับ ส่วนอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ เป็นโปรแกรมที่ช่วยเราในการเขียนสคริปต์ให้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือเป็น Notepad นะครับ โปรแกรม Notepad นี้เราจะทำให้ไม่ต้องทำการดูโค้ดจากที่อื่นบ่อยๆนะครับ ก็คือเราจะมาดูโค้ดจากตรง Notepad ได้เลย โอเคนะครับ อันดับแรกของการทำนะครับ ให้ลอกลายภาพที่เราต้องการก่อนนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะทำเป็นรูปธรรมดาไว้อย่างนี้นะครับ มีส่วนที่เป็น character ก็คือชิ้นนี้ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะครับ ส่วนชิ้นนี้นะครับเป็น background โอเค ผมจะปรับ state เป็นสีนี้เพื่อให้เห็น เราก่อนที่เราจะไปทำในส่วนของสคริปต์นะครับ เราต้องลงสีในส่วนที่เราต้องการที่จะให้มีการระบายสีเกิดขึ้นนะครับ ก็มีส่วนนี้ ส่วนนี้ ส่วนนี้ ส่วนนี้นะครับ ทั้งหมด สี่ ส่วนนะครับ โอเค ต่อมาก็ทำการเซฟให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปทำในส่วนที่สองกันนะครับ ไฟล์ new นะครับ เป็น Action Script สองจุดศูนย์ นะครับ โอเค ก็ปรับ ผมขอปรับขนาดงานนะครับ ให้เป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด โอเคครับ ก็ได้พื้นที่ทำงานของเรามาแล้ว ทีนี้เรามาสร้าง เราเซฟก่อนครับ เซฟ โอเค เราจะมาสร้าง เราจะมารู้จักสิ่งที่จำเป็นก่อนนะครับในการเขียน อันแรกเลยก็คือ library เป็นที่เก็บไฟล์ symbol ของเรานะครับ แล้วก็การ create symbol นะครับ Ctrl เอฟ แปด ครับ อ่าอันนี้คือส่วนที่สำคัญนะครับในการทำงาน แล้วทีนี้ผมจะมา ให้ดูว่างานของเรามีส่วนต่างๆอะไรบ้างนะครับ งานของเราจะมีสี่ส่วนหลักๆนะครับ ก็คือส่วนนี้เป็นไฟล์ mc นะครับ เป็นไฟล์ mc จะมีโค้ดดังนี้นะครับ เป็น โค้ดที่ ใช้ เป็นโค้ดที่กำหนดให้ อันนี้ให้ เมาส์ที่เราชี้หายไปนะครับ ก็นี้ก็คือให้ brush ของเราเคลื่อนที่ตามเมาส์นะครับ โอเค แล้วทีนี้ ส่วนที่สองนะครับก็คือ brush ของเรา ตัวนี้จะไม่มี action อะไรนะครับ แต่ว่าเราต้องตั้งค่าตรงนี้ instance name ให้เป็น brush นะครับ การทำงาน action ของอันนี้จะขึ้น จะอยู่ใน mc แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามก็คือพื้นที่ลงสีนะครับ พื้นที่ลงสีที่เรามาวางในนี้เป็น movie clip นะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็คือ เป็น ปุ่มสีนะครับ ก็จะมีสคริปต์ก็ตามนี้นะครับ อันนี้จะเปลี่ยนตาม สีของเรา อันนี้เปลี่ยนตามเฟรมที่ขึ้นอยู่กับ พู่กันนะครับ โอเค เรามาเริ่มเลยนะครับ หลังจากที่เราลอกลายเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาเริ่ม create symbol กันเลยนะครับ ด้วยการกด Ctrl เอฟ แปด โอเคนะครับ เป็นให้เป็น button นะครับ ผมตั้งเป็น area ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ btn เพื่อให้รู้ว่าเป็น button โอเค เราก็จะก๊อป อันนี้มา อันนี้ผมจะขอเป็นเป็นการคัดนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าทำชิ้นไหนไปแล้ว โอเคนะครับ ก็วางได้เป็นส่วนนี้ใน button กด เอฟ หก ตรง hit นะครับ โอเค จากนั้น เราก็จะเห็นว่า เรามี เอ ศูนย์ หนึ่ง underscore btn อยู่ในนี้แล้วนะครับ ระดับต่อไป Ctrl เอฟ แปด สร้าง symbol อีกนะครับ เป็น เอ ศูนย์ หนึ่ง underscore mc ประเภทเป็น movie clip นะครับ กดโอเค ลาก button ลงมานะครับ ปุ๊บ จากนั้นก็ใส่สคริปต์ลงไป สคริปต์แบบนี้นะครับ ปึ๊บลงไป ทีนี้เรามีทั้งหมดกี่อันนะครับ ทั้งหมดสี่ชิ้นเราก็ต้องทำสี่ชิ้นนะครับ ลาก button ลงมานะครับ เขียนสคริปต์ ใส่สคริปต์ลงไปในอันนี้นะครับ ก็มาถึงชิ้นสุดท้าย นะครับ ข้อสังเกตนะครับ ปุ่มนะครับ สัญลักษณ์จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วน ที่เป็น Movie Clip สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าโอเค ทีนี้ของเราก็จะมีทั้งหมด สี่ ส่วนครบแล้วนะครับ ในแต่ละส่วนจะมีที่เป็นปุ่มและเป็น Movie Clip นะครับ โอเค ครบแล้วนะครับ ในส่วนต่อมาเราจะมาสร้างเป็นพู่กันกันนะครับ ให้กด Ctrl เอฟ แปด สร้างเป็น new symbol นะครับ ชื่อว่า brush โอเคครับ ประเภทเป็น movie clip นะครับ โอเค เรามาวาดพู่กันกัน อันนี้ขอวาดแบบเร็วๆนะครับ เราจะมาดูปุ่มนี้กันนะครับ Free Transform Tool ตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการย่อขยายหรือว่าหมุนอีกชิ้นของเรานะครับมาดูการทำงานกันนะครับปึ๊บอันนี้นะครับกดปึ๊บจะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถย่อขยายได้นะครับ ถ้าเรากด Shift การย่อขยายจะเป็นแบบตรึงอยู่กับแนวนะครับ ถ้ากด alternate ด้วยจะมีการย่อขยายจะมีจุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้นะครับ เช่นเดียวกับการสร้างรูปนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างรูปวงกลมให้ดูอีกทีนึงนะครับ ผมตั้งจุดอยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บเพื่อให้ค่าค่อนข้างแน่นอน กด alternate นะครับ เพื่อให้ขึ้นอยู่กับศูนย์กลาง กด shift เพื่อให้เป็นรูปโครงตัวอย่างนี้ โอเคครับเราจะมาหมุนเรื่องนี้กันเราก็จะได้พู่กันมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ลงสีให้พู่กันของเรา นี่ผมใช้เป็นสี สีนี้นะครับสีนี้ เรามาดูข้างล่างกันนะครับ ข้างล่างเรียกว่าเฟรม เราอยากให้สีของงานของเรามีกี่สีนะครับ อย่างของผม อันนี้เอาเป็นทั้งหมดสี่สีนะครับ สีแรกคือสีขาวนะครับ สีที่สอง กด เอฟ หก นะครับปึ๊บ เปลี่ยนสีตรงนี้เป็นสี เหลือง นะครับ เสร็จแล้วก็ ตรงนี้ กด เอฟ หก ปุ๊บ เปลี่ยนเป็นสีแดง ครับแล้วก็เฟรมที่สี่ กด เอฟ หก เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน นะครับ ทีนี้จุดที่เราต้อง มองอีกจุดหนึ่งเลยนะครับก็คือ การใช้ swatches นะครับ ขออภัยครับการใช้ color นะครับ เปิดดูนะครับว่าโค้ดของเราที่เป็น hex เป็นสีอะไร และเป็นโค้ดอะไรนะครับ ก็ copy ไว้ ใส่ลงใน Notepad นะครับ อันนี้คือเฟรมที่หนึ่ง นะครับ ต่อมาเฟรมที่สอง เราใช้สีโค้ดอะไร โอเค copy ไว้นะครับ ใส่ใน Notepad ทำให้ครบทุกสีนะครับ คำถามก็คือทำไมเราต้องเกาะไว้นะครับ ก็คือเราจะนำไปใช้ ใส่ในสคริปต์ของ ปุ่ม แล้วก็เอาไป ทำสีปุ่มนะครับ เพื่อให้เรา จดจำได้ง่ายขึ้น ทีนี้ถึงขั้นตอนสุดท้ายของ การทำ brush นะครับ ก็คือใส่สคริปต์ลงไป กด เอฟ เก้า ตรงเฟรม ขออภัยครับ กด คลิกขวานะครับ action ใส่ stop ทีนี้ลงไปนะครับ ทำทุกเฟรมเลยนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นสำหรับ brush แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมี อยู่สองส่วนแล้วนะครับ สร้างโฟลเดอร์เก็บไว้นะครับ เป็น ส่วน Area ได้จำได้นะครับ ก็คือ ส่วนนี้ทั้งหมด โอเค ก็จะอยู่ใน Area ตรงนี้นะครับ คือปุ่มสร้างโฟลเดอร์ โอเคนะครับ ต่อมาเป็นส่วนที่สาม คือ mc นะครับ กด Ctrl เอฟ แปด พิมพ์ mc ใช้เป็น movie clip โอเค ทิ้งไว้เฉยๆอย่างนี้ครับ ต่อมาไปที่ ส่วนที่สี่นะครับ ส่วนของปุ่ม กด Ctrl เอฟ แปด นะครับ สร้างปุ่ม color ศูนย์หนึ่ง นะครับ underscore btn ตั้ง type เป็น button นะครับ โอเค สีแรกของเรา อ่ะ เราสร้างปุ่มก่อนนะครับ เป็น อ่ะ คราวนี้เป็นวงกลมก็ได้ครับ โอเคครับ ได้ปุ่มมาแล้ว ปุ่มแรกของเราเป็นสีขาวนะครับ รหัสก็ตามนี้นะครับ สำหรับใครที่สีจดจำยากนะครับ แต่นี้ผม สีจำง่าย โอเค สีขาว เพื่อเช็คให้แน่ใจว่าใส่สีขาวลงไปแล้วก็คลิกดูตรงพื้นที่นะครับ โอเค กด เอฟ หก ให้หมดเลยนะครับ โอเค แล้วก็เราก็จะทำการย่ออันนี้นะครับ ด้วย Free Transform นะครับ กด Alternate Shift โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเราจะทำการสร้างโฟลเดอร์เก็บไว้ก่อนนะครับ เป็น Color ปึ๊บ เอาปุ่มนี้เข้าไปใส่ ใน Color นะครับ เราจะ duplicate อันนี้ออกมานะครับ เป็น Color ศูนย์สอง underscore btn type btn นะครับ โอเค ก็ duplicate ออกมาเท่ากับจำนวนของเราที่ต้องการโอเคครับ จากนั้นเราเข้าไปดูที่ Color สอง นะครับ ก็ปรับการตั้งค่านิดหน่อย ด้วยการใส่สีที่สองลงไป อันนี้ของผมคือสีเหลือง ใส่สีเหลืองลงไป ทุกเฟรมนะครับ ทีนี้ผมจะมาอธิบาย up คืออะไร up ก็คือตอน เป็นเฟรมแรกนะครับ over ก็คือตอนที่เมาส์เราอยู่เหนือปุ่ม อันนี้ทำให้มันเล็กลงมานะครับ down ก็คือตอนกำลังคลิกปุ่มนะครับ ฮิตนี่ก็คือคลิกปุ่มเสร็จแล้ว อันนี้จะเร็วมากทำให้เราไม่เห็นความแตกต่างอะไร โอเค มาครับ สีที่สามครับ เป็นสีแดง ใส่ทุกเฟรมนะครับ สีสุดท้าย สีน้ำเงิน โอเคครับ เราก็จะได้สี มาแล้วสี่สีนะครับ ครบทั้งสี่ส่วนแล้วนะครับ ต่อมาเราจะไปดูที่ scene กันนะตรงนี้ โอเคครับ ไปดูที่ scene scene ของเราตอนนี้ยังโล่งๆไม่มีอะไร เราก็จะ Copy รูป ทั้งหมดนี้มา สร้าง layer นี้เป็น Action อีก layer หนึ่งเป็น Area นะครับ ให้ Area อยู่ข้างล่าง Action นะครับ ตามนี้ โอเคนะครับ ก็เราก็จะวาง Paste ลงไปปุ๊บ ก็จะได้พื้นที่มา โอเค จากนั้นแล้วก็ ขออภัยครับ รูปนี้วางไว้ใน Action นะครับ โอเค จากนั้นเราจะเอา ปุ่มสีลงมา ตรง Action เหมือนกันนะครับ สี่ปุ่ม ปึ๊บ ปุ่มย้ายไปนะครับ ใช้ Free Transform ย่อครับ เราก็จะได้ ปุ่มมาสี่ปุ่ม จัดเรียง นะครับ โอเคครับ ก็ได้สีมา สี่ปุ่มแล้วนะครับ ก็จัด position ให้สวยงาม โอเคครับ ต่อมาเราจะใส่ พื้นที่นะครับ ลงไปใน Area ตรงนี้นะครับ ใช้ที่เป็น movie clip นะครับ ก็คือรูปเฟือง คลิก Control นะครับ ถ้าเกิดเราจะเลือกทีละชิ้น Shift ถ้าเลือกทั้งหมดนะครับ โอเค ลากลงมาเลย ทีนี้แล้วก็ทำหน้าที่ประกอบนะครับ ประกอบให้ตรงนะครับ วิธีเช็คว่าตรงหรือไม่นะครับ ให้เปลี่ยน property ของงานเราตรง state นะครับ ให้เป็น สีอื่นดูนะครับ โอเค ก็มาวาด ลากต่อกันครับ โอเคครับ ครบทั้งหมดแล้วนะครับ เหลือ brush ของเรานะครับ ก็ลาก brush ลงมา อ่ะ ไปนึงนะครับ ก่อนที่เราจะลาก brush เรามาใส่ action ให้กับตรงนี้ก่อน ก็คือ action นี้นะครับ action นี้เขาบอกว่า เป็นการ มันจะเรียกค่าสีนี้ปุ๊บ แล้ว ก็จะลิงก์กับ brush ในเฟรมนี้นะครับ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะเป็นสีขาวเฟรมหนึ่งอยู่แล้ว ต่อมาอันนี้ครับ actions สีอะไร สีเหลือง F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  ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อยู่เฟรมที่สองนะครับ โอเคนะครับ ถูกนะครับ ต่อมา อันนี้นะครับ ก็ผมเพจลงไปเลย ขอเพจให้หมดก่อนนะครับ โอเค มาดูอันที่สองกันนะครับ สีของเราคือ อันนี้ วาง เฟรมที่สาม ครับ อ่ะอันสุดท้ายนะครับ สุดท้าย สีนี้ เฟรมที่สี่นะครับ โอเค เรียบร้อย ต่อมาเราจะลาก brush ลงมา ลาก mc ลงมานะครับ ปึ๊บ ไว้ตรงไหนก็ได้ เขียน action นะครับ action นี้นะครับ ขอโทษครับ action นี้ก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ การทำงานของมัน ต่อมาอันสุดท้ายนะครับ ลาก brush ลงไป ปึ๊บ ปรับขนาดให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ สุดท้าย ก็ตั้ง instance name ตรง property นะครับ ตรงนี้ เป็น brush โอเค เราก็จะมาทดสอบการทำงานกันนะครับ กด Ctrl Enter เมาส์ขยับแล้วนะครับ ตามโค้ดของ mc ลองจุ่มสีเหลืองปุ๊บ ที่ brush เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ วางลงไปปึ๊บปึ๊บ สีแดงเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ วางลงไป สีน้ำเงิน โอเคนะครับ ถ้าเราจะใส่อันนี้ด้วย เราจะเปลี่ยนอันนี้เป็นสีขาวปึ๊บลงไป โอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมระบายสีของเรา แบบง่ายๆนะครับ ต่อมาก็ทำการ publish นะครับ ไปที่ไฟล์ publish setting นะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ คลิกเข้าไป เราจะเจอกับไฟล์ format ต่างๆ ในที่นี้ให้เลือก format windows projector exe นะครับ ตรงนี้ให้เลือกให้เลือกไฟล์ปลายทางนะครับ ให้เลือกโฟลเดอร์ปลายทาง กดเข้าไป อันนี้อย่างนี้โอเคเราได้ไฟล์ เลือกตรงนี้นะครับ เราเป็น painting game ตั้งชื่อนะครับ โอเคครับ กด save อย่าลืมกด publish ตรงนี้นะครับ แล้วกดโอเค ทีนี้เราไปดูไฟล์ของเรากันนะครับ สังเกตนะครับไอคอนจะเป็นรูป Flash อย่างนี้นะครับ